น้องๆคนไหนนะคะ อยากมีรายได้ระหว่างเรียนโดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทมาดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ
ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกับหวานจริงๆจริงสองจริงนะคะ วันนี้ใครที่อยากหารายได้บ้างยกมือขึ้น หวานเองนะคะก็เป็นคนหนึ่งนะที่อยากมีรายได้ตอนเรียนฉะนั้นมาดูกันดีกว่านะคะว่า ห้า วิธีที่น้องๆสามารถหารายได้ได้ในระหว่างเรียนมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะแรกนะคะก็คือการขายของออนไลน์ค่ะ การขายของออนไลน์เดี๋ยวนี้เขามีเป็นแบบ dropship ด้วยนะ dropship นะคะก็คือการขายของออนไลน์อย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ต้องตุนของนะคะ ไม่ต้องสต็อกของเองนะคะ ขั้นตอนแรกคือให้เรานะคะ หาร้านที่เราสนใจขายสินค้านั้นก่อนนะคะ สมมุติว่าหวานชอบขายเสื้อผ้าใช่ไหมคะ แล้วหวานก็เจอร้าน A หวานก็ไปติดต่อกับร้าน A นะคะ บอกว่าเราสนใจจะเป็น dropship นะคะ ถ้าเกิดเขาโอเคนะคะ เราก็นำรูปภาพจากร้านเขานะคะ มาขายนะคะ ถ้าเกิดมีลูกค้าคนไหนสนใจนะคะเราก็ติดต่อกลับไปทางร้าน A นะคะ ให้เขาส่งของไปให้กับลูกค้าของเรา โดยเป็นนามของเรานั่นเองค่ะ อันนี้คือแบบ dropship แต่บางร้านเขาก็จะมีแบบเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าสมาชิกเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเรานะคะมาทำจริงๆ ตั้งใจทำจริงๆ นั่นเองค่ะ และอย่างที่สองนะคะที่เราสามารถหารายได้ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องลงทุนก็คือการเป็นยูทูบเบอร์นะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ การเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้เพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ มีรายได้จากการเป็น YouTube นั่นเอง แต่ว่าการเป็นยูทูบเบอร์ต้องตั้งใจทำจริงๆนะคะ ไม่ใช่ทำไป สองสาม คลิปแล้วบอกไม่มีเงินไม่ได้อะไรเลย มันต้องตั้งใจจริงๆนะคะ มันไม่ได้มีอะไรได้มาง่ายๆนะ แต่ก็ไม่มีอะไรที่ยากเกินความสามารถนะคะ อย่างที่สามนะที่เราสามารถทำได้ในวัยเรียนนะคะ ก็คือการรับจ็อบที่มหาลัยที่โรงเรียนนะคะ หวานจำได้นะตอนที่หวานเรียนมหาลัยอยู่นะคะ ช่วงปิดเทอมเนี่ย หวานนะคะไปทำงานในมหาลัยนะเพื่อรับเงินค่าจ้างนะคะ เป็นรายวัน แต่หวานว่านะคะมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะ ช่วงปิดเทอมหนึ่งเราก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะ เรามารับจ็อบแบบเนี้ยดีมากๆเลยค่ะ ทำให้มีเงินกินขนมนู่นนี่นั่นเยอะมากๆนะ ตอนนั้นจำได้ว่าได้วันละ สองร้อยห้าสิบ นะคะ แต่ว่าก็ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆ โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเนาะ มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ อย่างที่สามนะคะที่สามารถรับจ็อบได้นะคะ นอกจากที่จะรับงานรับจ็อบจากในมหาลัยนะคะ ความจริงแล้วเรานะคะสามารถรับจ็อบจากในห้างได้ด้วยนะคะ หวานเคยเห็นแบบน้องๆนะใส่ชุดนักเรียนนะคะ ไปรับจ็อบเป็นแบบพนักงานเสิร์ฟนะคะ หรือเป็นแบบแคชเชียร์ในห้างอะไรเงี้ยหวานรู้สึกว่าน้องที่ไปทำงานเหล่านั้นน่ะเขาแบบดีมากๆเลยนะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็เพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองด้วยนะคะ ดีค่ะชอบ และอย่างที่ห้าคือการรับงานโพลนั่นเองค่ะ อันนี้หวานไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ หวานนะคะเคยไปทำอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เรานะคะไปรับแบบสำรวจมาเพื่อแจกให้คนอื่นทำนะคะ หรือเรานะคะไปนั่งให้เขาสำรวจนั่นเองนะคะหวานเคยทำงานนี้ด้วยนะเขานะคะจะจ้างหวานนะคะไปนั่งให้เขาสัมภาษณ์ค่ะในเรื่องที่เราสนใจนะและต้องสนใจจริงๆนะคะอย่างเช่นเขานะคะเคยไปสำรวจหวานนะคะว่าชอบดูหนังอะไรละครอะไรอย่างนี้เนาะตอนแรกเขาจะโทรมาสัมภาษณ์ก่อนนะว่าเราสนใจเรื่องนั้นจริงๆหรือเปล่าถ้าเราสนใจจริงเราก็จะตอบคำถามนั้นได้พอเราผ่านนะคะเขาก็จะนัดเรานะคะไปสัมภาษณ์นะคะพอสัมภาษณ์เขาก็จะสัมภาษณ์ว่าเออเราดูหนังช่วงไหนเวลาไหนอะไรยังไงนะคะเราก็ตอบตามความจริงของเราไปได้เลยนะคะเขาก็จะเอาข้อมูลเหล่านั้นไปสำรวจไปทำโพลอะไรของเขาต่างๆเนาะซึ่งอันนี้ก็ได้เงินดีมากๆนะคะครั้งหนึ่งก็ประมาณพันหนึ่งถึงพันห้าเลยนะคะค่อนข้างจะได้เงินดีต่อวันเลยนะคะถือว่าคุ้มมากๆนะคะและนี่นะคะก็คือห้าวิธีนะคะในการหารายได้ในระหว่างเรียนโดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทหนึ่งเลยค่ะยังไงน้องๆก็ลองไปหาทำกันดูนะคะเอาที่ตัวเองชอบเอาที่ตัวเองถนัดที่สุดนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย